น้ำปลาร้าโอ้ย
มีปลาเน่าปลาเหม็นก็มาถิ่ม
อ๋อ รู้แล้ว
อ่ะ เส้นทางบ่
มาใส่ปะ
มาแต่เป็นซื้อเบียร์ครับ
โอ้คือกล้ากินเบียร์
ซื้อกันด้วย ขายไปเบิดไปหนู
ยัง
อ้าวพ่อจอดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจอดกันตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับ ชุมชนแถวนี้เขาก็อยู่กันแบบเรียบง่าย อยู่กันแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ นั่งรถซาเล้งนะครับ พอดีรถของพ่อ ดูความเป็นอยู่แล้วก็เจริญดีนะครับ สมัยก่อนก็จะเป็นบ้านไม้ธรรมดา ทางก็เป็นลูกรัง ถึงแล้วครับซ้ายมือ แล้วก็มีล
แล้วก็มีลำคั่ว
ำคั่ว
แล้วก็น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าโอ้ย
มีปลาเน่าปลาเหม็นก็มาถิ่ม
สูตรแจ่วเลย
เออ กุ้งมันชอบเหม็น
ใส่แบบไหน
เนี่ยใส่เนี่ย
ใส่แบบนี้
น้ำปลาร้าปลาเหม็น
เราจะได้กินวันไหนเนี่ย
พรุ่งนี้ก็ได้กิน มันได้กินแล้วมันได้กินแล้วมันก็เข้าตรงนี้แหละ
โอ้ ใส่หอมแดงเยอะๆอร่อยใส่พริกหอมพริกโดดแซ่บ
มันได้กินมันก็เข้าตรงนี้แหละ
หมักอย่างนี้เลยเหรอ
หมักเลย
เอามันอย่างนี้มันก็เก็บไว้อยู่นานดิ
นานเลยหมักเป็น
อ้าวอะไรปิดอ๋อมีฝาปิดอยู่ ใส่เป็นก้อนๆ
เอา อาหารเศษอะไรก็เอามาใส่ ปลา
อ้าวแล้วพ่อกินไม่หมดแล้วยังไงอะไปส่งเขา มี
อะไร
คนซื้อป่ะ
โอ้ถ้าได้เยอะก็เอาไปขาย
ใช่โอ้ยถ้าอย่างนี้มัน
ขายง่ายจะตาย
ไม่พอ
ไม่พอขายด้วย
มันเหลือกินแล้ว เอาไปขายก็
ถ้าไปใส่เยอะๆใส่เป็นนั่นก็ต้องนู่น
ถ้าเอาไปขายก็ไม่พอขาย
ไม่พอขายหรอก
แถวนี้น้ำมันดี
ได้เป็น
แถวบ้านผมน้ำไม่ค่อยดีหรอก แถวนี้น้ำมันธรรมชาติ
น้ำไม่สะอาด
ใช่แถวนู้นมันน้ำไม่สะอาด
เหม็น
มันเหม็น
มันคาว
เดี๋ยวนี้
มันกุย
อะไรก็ไม่รู้โยนทิ้งลงคลองหมด
ไปหาปลาที่กรุงเทพเออ เหม็นคาวจะตายกินไม่ค่อยได้
ใส่เป็นก้อนๆแล้วก็มัด
กุ้งมันเหม็นน้ำกับข้าว เนาะใช่ไหม
เออแปลกดี
ของนั่นเสีย
เดี๋ยวมันได้กินมันก็เข้ามาพรุ่งนี้ก็ได้ตำ
เดี๋ยวกลับบ้านผมจะไปทำมั่ง
น้ำพริกแล้ว น้ำพริกกุ้ง
ใส่พริกเผาหน่อย ได้ตกโลไหมพูดถึงว่า
มันเถอะมันกุ้งมันแค่นี้แค่นี้แค่นี้
มันเบาจะตาย
เต็มถ้วยเนี่ย
ชามหนึ่งก็
ตำมาตำใส่
ได้ถุงหนึ่งแล้วถ้าขายตามตลาดนัด
อีกถุงนึง
หั่นซอยตะไคร้หน่อยนะพ่อหอม
ถ้าเราทิ้งลงตรงนี้มันละลายมันหมด
ผมก็ไม่รู้นะเขาดักกุ้งกันอย่างนี้
ว้ายหนาวหนาว
มีหลายวิธี
ทำไมมันหนาวหนาว
หลายวิธีวิธีหนึ่งเขาก็ใช้กวด
แต่ดูแล้วมันเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้นะ
หนาวเพราะว่าหนาวหนาว
ไม่ได้หรอก
แต่มันแปลกนะ
อีกเนาะ
รูมันก็ใหญ่อยู่
หนาวอีก
ทำไมมันเข้าไปมันออกไม่ได้
มันหาทางออกไม่เจอ
ที่นี่แหละ
เพราะว่ากุ้งมันเต้นอยู่ มันดีดดีดไปดีดมาดีดไปดีดมา
เพราะว่าวันที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่สอง
อ่ะ
มันชอบเหม็นนะ
อันสุดท้ายแล้ว
หนาวหนาว
กุ้งมันชอบของเหม็นของคาว
นี่ยังเดือด
ใส่ลำปลาร้า
นี่ยังเดือด
น้ำปลาร้าต้มต้องต้มก่อนนะ
น้ำปลาร้า ต้มก่อน
ต้ม
เอ๊ะถ้าไปดักบ้านเราใส่น้ำปลาร้ามันจะกินหรือเปล่าก็ไม่รู้
เย็น
แต่
กุ้ง
ก็ต้องมีลำอยู่ดีอะ
มันชอบ กุ้งมันชอบของเหม็น
แต่ละฟ้ามันฟ้ามาติด
ถ้ามีเยอะก็ได้เยอะเลย ก่อน พอได้ขายพอได้ใช้อยู่
โอ้ ไอ้นู่นหน่อยนี้หน่อยก็อยู่ได้แล้วพ่อ
แต่ก่อนนั้น
สมัยนี้อย่าทำอะไรอย่างเดียวต้องทำอะไรหลายๆอย่าง นู่นหน่อยนี่หน่อย100 200 300
ไปใส่ 50 60นี่ก็ได้ขายพอได้ใช้อยู่
มีที่ส่งดิ
ฮะ
มีที่ส่ง
ขายตามบ้านนี่แหละ
โอ้ขายตามบ้านเขาก็ไปทำกิน
ขอให้มัน
โอ้ผมก็คิดว่า
ขายตามบ้านก็ เยอะแยะแล้ว
ส่งตลาดนัดไม่พอเขาหรอก
ตามบ้านก็ยังไม่พอแล้ว
ขายตามบ้านก็พอแล้ว
ตามบ้านนี่ก็ยังทุกวันเขายังถามอยู่ ว่า ถ้ามันไม่ถูกมันก็ไม่คุ้มค่า ขายตามนู้น
เอาไปดูกัน
บึง ลาว
ไปลงบ่อไหนก็ไม่รู้ บ่อนี้
นี่แหละบอกของเขานี่แหละ
เนี่ยบ่อข้างบ้านเนี่ย
บอกนี่แหละ
บ่อตรงนี้
ลมพัดเลย หาจะดูหนึ่ง
เดี๋ยวเช้า เก็บเรียกผมด้วยนะ
เออ
ตะโกนเรียกด้วย เอาไป เดี๋ยวเราจะไปดักกุ้งฝอยกัน
ตรงนี้คนชอบอยู่ เพื่อนบ้าน
เสียบไว้อย่างนั้นนะ แค่นะ เอา โอเค อ้าวพ่อแล้วเจ้าของบ้านคนบ้านหลังนี้อ่ะ เขาก็ไม่ค่อยมาไปไปมามา
วันนี้เขา
อ๋อ ไม่ได้เจอเขาจะได้ไหว้เขาหน่อย
มากับหลานตัวเล็ก
ส้มโอ ส้มโอบึงกาฬ แถวบ้านเราก็ส้มโอนครชัยศรี มันก็ยุบแหละพ่อยังไงก็ต้องเปื้อนแหละ ไม่งั้นก็ทิ่มอย่างนั้นแหละ เอาได้2 อันแล้ว แต่มันก็อยู่ตามใกล้ๆกิ่งไม้นะพ่อ
ชอบอยู่อย่างนี้กุ้ง มันชอบอยู่อย่างนี้
เนี่ยตามกิ่งไม้นั่นแหละ
อาศัยอยู่อย่างนี้ มันกลัวนั้นพวกไอ้ปลาอะไรมากินมัน
เอา3อันแล้ว วิธีการกดนะครับ ก็ ปักไปในบ่อ ให้กุ้งมันเข้าตามรู แล้วเดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาเก็บ นะครับ ปักเอาไว้มันมีรูอยู่ เดี๋ยวกุ้งมันจะเข้าตามรู มันเข้าแต่ว่ามันออกไม่ได้ มันก็จะกินลำ ที่เราใส่ไว้ในถุง ปักเอาไว้ครับ ต้องดูพื้นที่ด้วยนะครับ เพราะว่า
นี่
เขาทำดักไว้สำหรับตื้นๆ
เนี่ยน้ำถึงนี่
แต่ถ้าเป็นคลองลึกๆมันอาจจะทำไม่ได้ครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นหนองน้ำ
นี่น้ำท่วมตรงนี้
เขาปักไว้ริมตลิ่ง
นี่
ให้มันท่วมแค่นั้นพอ
ที่ตรง
โอ้เข้า
ไป
เอาเหลือ2อัน เอาแล้วพ่อถ้ามันน้ำลึกๆอ่ะ อย่างนี้มันก็ใช้ไม่ได้สิ ถ้าน้ำลึกๆอ่ะ
น้ำไหนลึก น้ำลึกเราก็ใส่นี่สิ
อ้าวถ้าน้ำลึกมันก็มิดอ่ะสิ
น้ำลึกน้ำจะไม่ต้องใส่น้ำลึก
อ๋อ
ถ้าน้ำอยู่นี่เราก็ใส่นี่ ถ้าน้ำอยู่แถวนี้
เอาไว้วางสำหรับตลิ่งถ้าน้ำลึกๆวางไม่ได้ ถ้าน้ำมันขึ้นสูงก็ต้องมา วางไว้ริมตลิ่ง
วางตามนี้
เพราะว่าเขาทำไว้สำหรับ ริมตลิ่ง สำหรับวางได้ วางจมไม่ได้
ถ้าสมมุติว่านี่เราเขียนไว้ก็ได้ เขียนไว้อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
เราเขียนไว้อย่างนี้ก็ได้
รู้แล้ว ถ้าสำหรับน้ำลึกๆเราก็ต้องแฝนไว้อย่างนี้จริงไหมพ่อ
เออฮะ เขียนไว้อย่างนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร
กดอีกหน่อยนั่นแหละให้ท่วมรู
อย่างนี้ก็ได้
อย่างนั้นได้พ่อ
ได้การแล้ว
ดูนะครับกับดักที่เราวางไว้รอบบ่อ เป็นหนองน้ำครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยมาดูกัน แต่ว่าตัวลูกออสมันเยอะมากเลย โอ้ ลูกออสเพียบเลย ไม่ได้กุ้ง ไม่มีกุ้งเลยมีแต่ลูกออส โอ้ มีแต่ลูกออส อ้าว ไม่ได้ก็ คงคิดว่ามันลูกออสมันกวนกุ้งครับกุ้งมันก็เลยไม่เข้า น่าจะมากินเหยื่อจนหมด ครับ ทั้ง3อันก็ ลูกออสดำปิดปีเลย อันนี้ก็เยอะ แต่อันนี้ลูกออสน้อยหน่อย ครับ งั้นเดี๋ยวผม ขอปิดคลิป แค่นี้นะครับ เพื่อนๆลองไปดักกุ้งดูนะครับ เพราะว่า ก่อนที่ผมจะมาดักเนี่ย พ่อผมเขา ดักแล้วไปขายด้วยกินด้วยครับ ครับ โอเคครับ โอ้ ถ้าเดินมาเดินไกล